โอ้ย โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้ย
หืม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 คุณโอแมนคุณตื่นแล้วเหรอ
ที่ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อที่นี่คือที่โรงพยาบาลนะคุณโอแมน
เออเออนี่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 ผม หลับไปนานๆหรือหรือยังครับด็อกเตอร์
เออคุณหลับไปได้ประมาณ สามอาทิตย์แล้วนะคุณไม่ได้ลงคลิปให้น้องๆหนูๆเขาดูเลยรู้เปล่า คุณไม่สบายหนักมากนะผมก็เลยไปรับตัวคุณมาจากบ้านแล้วเอามาไว้ที่โรงพยาบาลคุณโอแมนคุณอย่าขยับเท้าสิ
อ่าขอขอขอโทษขอโทษครับโอ้ยมันมันมันไม่ได้ขยับนานไปหน่อยครับผมเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอ
อืมจากที่หมอดูแล้วนะในแผ่นเอ็กซเรย์เหมือนจะกระทบกระเทือนต่อการ สมองนิดหน่อยอ่ะคุณอย่าขยับเท้าสิ
อ่าขอโทษขอโทษครับมันมันซิ่งมันกระตุกครับคุณหมอแล้วผมจะออกจากโรงพยาบาลได้ตอนไหนครับเนี่ยคุณหมอ
เออเท่าที่หมอดูนะ ก็ไกลแล้วล่ะ
ใกล้จะได้ออกแล้วครับ
ใกล้จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้นะ <laughs> อ้าวหมอล้อเล่นหมอล้อเล่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหมอโอ้โหใจดำจังเลยผมใกล้จะได้ออกหรือยังครับเนี่ย
อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะได้ออกแล้วแต่ต้องนอนพักก่อนนะคุณโอแมนเพราะว่าคุณพักผ่อนน้อยเกินไปนะเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว
โอเคครับหมอเดี๋ยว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 ผมผมผมจะนอนพักก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวหมอไปหยิบน้ำให้ผมหน่อยนะครับ
อืมได้เลยคุณหนูโอแมนเดี๋ยวหมอไปเอาน้ำให้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวเลยเดี๋ยวโอแมนเนี่ยตื่นมากับบนอะไรไม่รู้โอ้ย
เอ้ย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  ฉันฉันไม่มีตังค์จ่ายค่าหมอเดี๋ยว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 รีบรีบหนีออกจากโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไปดีกว่าไปแล้ว
อืมคุณหนูโอมเออ เออ โอ้ตายตายตายยังไม่ได้เก็บค่าหมอเลยไม่ไม่ไม่โอ้ยโอ้ยรปภจับตัวโอแมนไว้โอแมนยังไม่ได้จ่ายค่าหมอเร็วๆเลยรปภ
โอ้ยเร็ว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 โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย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 เมื่อกี้เหมือนคุณหมอเรียกรปภโอ้ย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 โอแมนไม่มีตังค์หรอก <laughs> ไปดีกว่าว้าวตื่นแล้วกลับมาลงคลิปแล้วนะน้องๆ โอ้ยไปไหนแล้วนะไปไหนแล้วโอ้ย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 ติดประตูไปไหนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเก็บตังค์ก่อนโอ้ยเจ้าเด็กคนนี้นี่ไม่ชอบใจจังเลยเอาไปไหนแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยไปไหนแล้วนะโอ้ยไปทางไหนไปทางไหนอ่าตามไปทางนี้ดีกว่า ว้ายเอาตังค์มาเจ้าเด็กเสื้อส้ม ไอ้น้อยแน่เจ้าเสื้อส้มนี่มันนี่ไปไหนกันนะ ค่าหมอก็ไม่จ่ายโอ้ยฉันจะกลับโรงพยาบาลก็ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเขาจะว่าฉันแน่ๆเลยให้ นอนต้องหลายอาทิตย์อืมตื่นขึ้นมากันหนีเลยล่ะไอ้เจ้าเสื้อส้มอยู่แกอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรทำไมมันวับแวบวับแวบอยู่แถวนี้เนี่ยฮะอ่าอ่านายเห็นเจ้าเด็กเสื้อส้มไหมนี่ฉันเป็นตำรวจนะถ้าแกไม่หันมาฉันจะเข้าไปจัดการแกนั่นนะ หรือหรือว่าจะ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 เจ้าจะเป็น เปรตนินจาไอ้มามาไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ย มีมี อะจืบจึ๊บเอ้ย ไม่ได้อยู่บ้านนานเลยเฮ้ย เอ้ยอึ๊บเฮ้ยลืมปิดประตูปิดประตูก่อนเงียบ จึ๊บ เฮ้ย สวัสดีน้องๆทุกคนเลย <laughs> พี่ OHMAN กลับมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมีเจ้าหน้าที่รปภไล่พี่ OHMAN มาด้วยแหละ ดีนะพี่ OHMAN วิ่งหนีทัน แต่ก็ไม่ควรทำนะครับผมน้องๆเพราะว่า พี่ OHMAN ไม่มีกระตัง โอ้ยอะไรกันเนี่ยเราหลับไปต้องสามสี่อาทิตย์เลยอย่างนั้นละเฮ้ยไม่ได้การละอืมมีข่าวอะไรดูบ้างนะเดี๋ยวเราไปนั่งดูข่าวก่อนดีกว่า
เหตุการณ์ไม่คาดฝันวันนี้ขอเสนอข่าวด่วน เจ้าหน้าที่รปภโรงพยาบาลแห่งเมืองได้ถูกเจ้าตัวประหลาดที่มีสีดำคล้ายกับนินจาวับไปแวบมาขอเรียกว่าเจ้าไซเลนชาโดนั่นเองและเจ้านี่มีความสามารถในการบินได้และหายตัวได้
เออเอออะไรกันเนี่ย ตั้งแต่ เราเอาให้พี่แบ็คพี่ไว้เอาระเบิดไปทิ้งที่นั่น ตอนนี้ Siren Head มันเอออ่ะอ่ะมัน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 เริ่มจะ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 กลายพันธุ์แล้วอย่างนั้นล่ะเฮ้ยไม่ได้การละไม่ได้การละอย่าให้ต้องถึงมือ OHMAN เลยเพราะว่า OHMAN ไม่ไปหรอก OHMAN จะนอน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันดูเงียบสงบจังเลยอ่ะไหนบอกว่ามีเจ้าเปรตยังไงล่ะฮะอืมไปเซเว่นดีกว่าหิวข้าวแล้วปิดทีวีแป๊บยึบเอ้ยไปหาซื้อของกินดีกว่า เฮ้ยหิวขนมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูก่อนว่าเจ้าเปรตอยู่แถวนี้ไหม ไม่มีไม่มีแฮไปหาซื้อของกินเซเว่นดีกว่า มีมีเฮ้ยเอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรอะไรอ่ะอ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 ะไรอะอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่จริงเออทำไมมันสยองขนาดนั้นอ่ะเอออะไรอ่ะซากศพอย่างนั้นเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ซากศพมันแปลกๆอืมฉันว่าไม่ใช่ละอันนี้มันเป็นหุ่นนี่นะ ที่เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยอุ้ยคนนอนเต็มไปหมดเลยอะเพื่อนๆ อุ้ยใครมีใครบอกได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยไม่ได้การละ ไม่สนใจอะไรละเดี๋ยวเข้าเซเว่นไปหาซื้อของกินก่อนดีกว่าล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 าไปเซเว่นดีกว่า เฮ้ยไม่ไหวเลยเมืองนี้คนมานอนอะไรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่ไงน้ำโจ๊ก <laughs> กดน้ำโจ๊กไปกินกดจาระบี้ไปกินฮ่าฮ่า มไม่มีใครอยู่งั้นก็ไม่จ่ายตังค์นะ ของกลับบ้านดีกว่าไปแล้ว ไอ้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเรานี่ไอ้ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีกระตังเฮ้ยไปดีกว่าไป ตัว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 อะไรกันเนี่ย ฮะ
Oh my God!
เฮ้ยทำไมมันแวบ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 อะไรอย่างนั้นน่ะ หรือว่าคนคนคนที่เขานอนกันอยู่นี่โดนเจ้าเป็ดทำร้ายกันนะ เฮ้ย ไม่ได้การละเราเราเราต้องค่อยๆย่องก่อนเดี๋ยวค่อยๆย่องย่องอย่าเพิ่งเห็นนะเจ้าเป็ดนะอย่าเพิ่งเห็นตีค่อยๆย่องไอ้ละบ้านก็อยู่ทางนู้นโอ้ยตายแล้วตายฉันจะกลับบ้านยังไงเนี่ยฉันจะต้องหาวิธีจัดการแกเฮ้ยไม่เห็นดูน่ากลัวตรงไหนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรทำไมมันบอกอุ้ยอุ้ยไม่แม่จับเออ เออเออ เออเออเจ้าเป็ดบ้าเออ เฮ้ยไม่ได้การละเอ้ยอย่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลแท้ๆต้องมาเจออะไรอีกเนี่ยเอ้ยน้องๆน้องๆว่าเป็ดเจ้าตัวนี้มันเหมือนนินจาไหมอ่ะถ้าน้องๆว่ามันเหมือนนินจาช่วยคอมเมนต์ให้พี่โอแมนหน่อยว่ามันเหมือนมากเลยเฮ้ยถ้ามันเป็นนินจานะพี่โอแมนก็ต้องใช้วิธีการต่อสู้แบบนินจาแล้วล่ะน้องๆว่าไหมอืมไม่ได้การละงั้นเดี๋ยวเรามีดาบคาตานะศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านเราต้องย่องเข้าไปเอาในบ้านให้ได้อย่าไม่ให้เจ้าเป็ดมันรู้เฮ้ยไม่ได้การไม่ได้การยังไงพี่โอแมนก็ยอมไม่ได้หรอกงานนี้ยังไงโอแมนก็ต้องชนะอยู่แล้วเพราะโอแมนเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกเลยไงล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่หายไข้สักทีไม่ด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 ีอ๋อยเราต้องไปหยิบดาบเพื่อเอามาสู้กับมัน ถ้ามันเป็นนินจาพี่โอแมนจะเป็นนินจาสู้กับมันเอง <laughs> ไปดีเอาดีกว่าไปดีกว่า นั่นไงน้องๆเห็นไหมเฮ้ยมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยไม่ได้การละแต่ดาบซามูไรมันอยู่ในบ้านพี่โอแมนยังไงล่ะเฮ้ยฉันต้องเข้าไปเอาดาบให้ได้แต่ก็ลองระวังไม่ให้มันเห็นนะน้องๆดูตัวมันสิมันว่าไปแวบมาขนาดนั้นเฮ้ย แก ฉันจะจำกัดกำจัดไม่ใช่จำกัด <laughs> เฮ้ยเบาๆก่อนเหมือนมันจะหันมานิดๆเฮ้ยเราต้องรีบแอบเข้าบ้านไปตรงพุ่มสวนเนี่ยอาจืบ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 โอ้โหอย่าง smooth อาจืบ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 จืบอาจืบอุ้ยหายอุ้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 ยมามาเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าบ้านก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดประตูอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้ว น่ากลัวจังเลยอ่ะ อาจืบอาจืบอาจืบโอ้ย เฮ้ย โอ้ อืม จะเอาอุปกรณ์ชิ้นไหนไปสู้กับมันดีนะ ถ้าเป็นซามูไรอันสีแดง มันจะเป็นการฟันแบบธรรมดา เฮ้ย ถุงมือธานอสมันจะทำลายล้างโลกเกินไป งั้นเอาดาบซามูไรอันนี้ละกัน หยิบไปแล้วนะ จืดมจืดมจืดมปึ๊บตืดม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 เฮ้ยนี่ไงล่ะฮ่าฮ่าพี่ OHMAN ใช้ดาบซามูไรอันนี้ฟันนี่เรามี skill พิเศษคือ warp ได้ด้วยอะจึบหายตัว จึ๊บนี่แน่เป็นไงล่ะอะจึบหายตัวโผล่ไปที่หน้ากล้อง
Oh my god!
ทีนี้เราจะมี skill คล้ายๆมาแล้วดูอะจึบนี่ไปดีกว่าเร็วๆไป น้อยแน่เจ้าเป็ดมันอยู่ไหนกันนะ แย่อยู่แถวนี้หรือเปล่า อืมข้า warp เหมือนเจ้าได้ ข้าก็ warp ได้ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีไปดูในอุโมงค์ดีกว่าในอุโมงค์ก็ไม่มีเฮ้ยมันอยู่ไหนกันนะ อย่าให้เจอนะเจ้าเป็ดฉันจะจัดการแกเองนี่เฮ้ยเจอมันแล้วไม่ละไม่ได้การละเจ้าเป็ดข้าจะเข้าไปหาเจ้าเองนี่นี่เจ้าเป็ดแกรู้จักข้าน้อยไปแล้วนี่ข้าคือ OHMAN เทพเจ้าแห่งการเชือดเฉือน นี่แน่ไม่สู้อย่างนั้นละเฮ้ยทำไมมันนิ่งๆนะ อืมหรือว่ามันจะกลัว OHMAN นะ OHMAN ขึ้นไปยืนตรงนู้นดีกว่าไม่อะเดี๋ยวเอา เฮ้ยมันหายไปแล้วเฮ้ยอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง OHMAN บินสู้นะมาสิไหนไหนแกอยู่ไหนเฮ้ยไปหลบบนตึกก่อนเฮ้ยนั่นไง นี่แน่เออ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  โอ้โอ้ เจ็บจังเลย เจ็บใจ นักเจ้าเป็ด นินจา
เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เป็นไงบ้างโอแมน
เออเจ็บจะเจ็บสิครับคุณด็อกเตอร์
เอ้ยคราวที่แล้วก็ยังไม่จ่ายตังค์เลยแล้วครั้งนี้จะเอายังไงอีกเนี่ยฮะถึงขั้นปอดเปิดฉีกหมดเลยโอแมน
เออลำไส้ก็เสียดิครับ เออ